ครับ
ตอนนั่งรอโรตีในร้านลาบเจ็บสาหัสไปแบบไม่รู้เรื่องรู้ราวไม่เคยมีอริไม่เคยโกรธเคืองอะไรกับใครจู่ๆถูกยิง คนยิงค่ะเขาบอกว่าทะเลาะกับเมียอารมณ์ไม่ดีก็เลยเอาปืนมายิงตรงทุ่ง
อืม
ยิงแบบยิงมือเดียวด้วยแล้วไม่คิดว่ากระสุนมันจะไปโดนคน
แล้วมันโดนจริงๆไง
แล้วทำเขาเจ็บสาหัสโอ้ย้ร้านลาบเสียต่อที่อยู่ตรงถนนเลียบคลองแอนนะคะในพื้นที่ปากเกร็ดนนทบุรีคุณกฤตภาสแหยมแก้วอายุ40ปีซึ่งเธอเป็นสาวสองเป็นพนักงานร้านโดนปืนเข้าที่ต้นแขนซ้ายนะคะล่าสุดตำรวจโรงพักชัยพฤกษ์จับได้แล้วผู้ต้องหาคือนายวัชรพงษ์ยงยิ่งยศสกุลหรือโอเล่โอเล่อายุ26ปีเป็นอดีตพนักงานส่งสินค้านะคะจับตัวได้จากในซอยวัดลาดประดุกที่บางบัวทองนนทบุรีพร้อมของกลางอาวุธปืนสมิธขนาด9
<chuckles> เอ ย
มม. 1 กระบอกนะคะเจ้าตัวรับสารภาพค่ะโอเล่บอกว่าผมเอาปืนกระบอกเนี้ยยิงลงไปในที่นามันเป็นที่โล่งนะยิงไป2นัดยิงระบายอารมณ์เพราะว่าทะเลาะกับแฟนมารู้เท่าไม่ถึงการจริงๆไม่คิดเลยว่าลูกปืนจะไปโดนคนอื่นแต่ก็ยอมรับค่ะว่ายิงปืนไม่เก่งตอนไปยิงเนี่ยไอ้ที่บอกยิง2นัดเนี่ยโอเล่บอกยิงมือเดียวด้วยมันก็เลยยิ่งคุมทิศทางไม่ได้ไม่รู้จริงๆว่ากระสุนมันจะปลิวกระเด็นไปโดนผู้เสียหายไม่เคยหนีนะคะแล้วทีนี้พอรู้แล้วว่าทำให้มีคนได้รับบาดเจ็บก็อยากจะขอโทษอยากจะชดใช้ในสิ่งที่ทำลงไปยินดีจะรับผิดชอบค่าเสียหายทั้งหมดถามเอาปืนมาจากไหนเนี่ยโอเล่โอเล่บอกซื้อมาจากเพจซื้อออนไลน์นะคะ
ไม่ได้ดูข่าว
32,000 บาทค่ะ
ยิงลงนาครับ
ยิงลงนา
ครับ
ที่ยิงลงนานี่ต้องการจะลองปืนหรือยังไงครับ
ผมพอดีระบายอารมณ์ครับผมรู้เท่าไม่ถึงการจริงครับเพราะตรงนั้นมันเป็นนาครับเหมือนผมยิงปืนไม่แข็งด้วยครับ และยิงมือเดียวมันก็เลย
ยิงไปกี่นัด
กระสุนก็เลยโด่งสองนัดครับ
ยิงไปกี่นัดสองนัด
ครับ
แล้วตอนที่ยิงนั้นรู้ไหมครับว่าโดน
ไม่รู้ครับ
โดนใคร
ไม่รู้เลยครับไม่ได้ดูข่าวไม่ได้ดูอะไรเลย
อืม
ครับผมก็เพราะผมก็ไม่ได้หนีไปไหนพี่อยากจะขอโทษแล้วขอชดใช้ครับ
อยากขอโทษอะไรเขาไหม เรื่อง เอาพูดได้เลยครับ อืม
อยากจะขอโทษแล้วขอชดใช้สิ่งที่ผมทำไป
ความรู้เท่าไม่ถึงการของโอเล่นั้นถูกแจ้งทั้งหมด4ข้อกล่าวหาด้วยกันนะคะ
ครับ
คือกระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัสและอีก3ข้อหาเนี่ยเป็นความผิดเกี่ยวกับอาวุธปืนและดินระเบิด
อืม แหมหาปืนกันง่ายๆนะฮะ